ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese.
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่รปปงกีฮิลส์นะคะเขามีงาน Adventure นะคะนิทรรศการ Adventure นี่เองสำหรับแฟนๆ Marvel
ไอรอนแมนก็มีด้วย
ใช่แฟนๆ Marvel นี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็จะมีจัดเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันไมค์ก็เพิ่งมาครั้งแรกตื่นเต้นมากในฐานะแฟน Marvel นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
พูดได้แน่
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ นี่ไปงานนี้กัน
ครับด้วย ไอรอนแมน
โซไดโอจ้ะ
แคปชั่นอเมริกามีด้วย
ไปกันเลยดีกว่าไปแล้ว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 เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะเด็ก
โห
ว้าว
เอาไป
เดี๋ยวไปซื้อตั๋วตรงนี้นะคะนี่มาซื้อตั๋วนะคะ ตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะโอเคเอดิกอีกก็ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วเอดิกเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
โอ้นี่นะคะ ตอนนี้รออยู่นะคะ briefing room นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะคะ
มีอารมณ์ไหมหรือเปล่า
มีครับ มี มี
เขาอยากเข้าไปตอนนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง มาแล้วเอดิก ว้าวนั่นนี่คนเด
ว้าว
ว้าวเขาให้เขามาห้องนี้ก่อนนะคะ มาฟังก่อน มาแล้ว มาแล้ว
Welcome to the Avengers Station. As you are no doubt aware, life as we've known it has changed. In the past few years, we've seen the world come under attack by alien invaders. But each time the world was in peril, there was one group who always came to our aid: the Avengers.
準備いいですかเออถามพร้อมหรือยัง
I think you are. Welcome to the Avengers Station.
ว้าว
エージェントヒルの声を聞いたか。さあ出発だ、新人たちよ。
ว้าวอีกมาแล้ว กัปตันอเมริกา ว้าว อันนี้นะคะ ฐานแรกเลยนะคะกัปตันอเมริกานะคะ นี่เป็นโล่ เอริกจับดูสิタッチしてみてかっこいいหนึ่งสองสามโอ้โหเท่มากโซนต่อไปนะคะ โอ้โหเอริกมาดูนี่ดิ อันนี้นะคะ เป็นโล่ของกัปตันอเมริกานะคะ ที่ใช้จริง ๆนะคะ เหมือนในเรื่องเลยอ่ะ ว้าสุดยอด เอริกยังไม่ได้ดูมอเตอร์ไซค์เลยไปดูมอเตอร์ไซค์ไป อันนี้เป็นฉากในเรื่องเอเวนเจอร์นะคะ ที่อยู่ในท่ามกลางหิมะนะคะ โอ้โห ผมปลิวสลวยเลยเอริกเนี่ยอยู่ในหิมะเห็นไหมขับรถในหิมะ ที่มาของผมปลิวนะคะ นี่ ลมนะคะ ลมพัด อันนี้มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะคะ ของกัปตันอเมริกา อ๋อ เป็น training นะ กัปตันอเมริกา training เอริกตะลึงค่ะ ตะลึง เอริกดูนี่ไหมนี่กัปตันอเมริกา ดูกัปตันอเมริกาสิ เห็นไหม อ๋อ นี่ชุดกัปตันอเมริกานะโหตัวใหญ่มากอะของจริง ดูใหญ่กว่าในเรื่องอะ
ผมไม่ใจดีค่ะ
ฮอกใจดีเอริกไปดูแล้วเอริกกลัวฮอกโอ้เอริกฮอกใหญ่มากดูมือเอริกดูมือฮอกใหญ่มากเลย เห็นไหมฮอกใหญ่เนาะ
อยากให้พบเป็นคน
เออฮอกเป็นคนแต่ฮอกเป็นคนดีนะเอริกดูเห็นไหมโอ้โหใหญ่มากอะดูดิขนาดมือ ใหญ่มากนี่เขาก็พูดถึงประวัตินะคะ ตรงนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้นี่ขยับได้ดูดิกดปุ่มตรงนี้มันก็จะทำท่าเหมือนในบางจอก็ทำท่าเหมือนเรานะคะ
ไม่เอาไม่ทาน
เอริกกลัวเหรออันนี้นี่ทำท่านี้ก็ได้ทำท่านี้ฮู้เห็นไหม
ไม่เอา
ลาสโตว้าวไอเด็กกลัวโอเคโอเคโกโกมีประวัติฮอกด้วยนะคะ ดูนี้ก่อนเอริกมาดูนี้ก่อนมาถังไนโตรเจนนะคะ นี่เป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์นะคะไปดูไอออนแมนดีกว่าต่อไปนะคะ เป็นโซนไอออนแมนนะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดาโชคดีมากคนไม่เยอะว้ายดิค่ะคุยว้าวไอออนแมนตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหเท่มากเลยค่ะค่ะคุยโอ้โหแต่ละตัวเท่มากเท่มากมากเลยหลายเวอร์ชันเลยค่ะดูส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับเวอร์ชันนี้นะคะเวอร์ชัน original อ๋อค่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปที่เราจะมาเล่นกันนะคะก็คือเราจะมาเล่นเกม Iron Man นะคะจำลองว่าเราเป็น Iron Man จริงๆนะคะปล่อยพลังนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ Iron Man ทำไงคะปล่อยพลังไงโอ้すごいเอริกกลายเป็น Iron Man แล้วคะโอ้โหかっこいい
ยังไงเด็กไปเหรอ
ทำตัวสู้แล้วเอริกไปเลย
ก็กี่กันบ้านเหรอ
頑張ってスタート
พัดจ้าก็พัดจ้าเหรอก็ตอนก็คือกับพัดจ้า
เอริกติดใจนะคะย้อนมาเล่นอีกรอบนะคะเกม Iron Man นะคะเอายิงแล้วเอริกยิงแล้วสนุกมากค่ะ Iron Man คือเล่นง่ายมากไม่ต้องต่ออะไรเลยนะคะมันเป็นระบบสัมผัสแค่เรายื่นมือมาก็เล่นได้เลยนะคะมันมากอยากเล่นอีกรอบเลยเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูโซนต่อไปรู้สึกโซน Iron Man เนี่ยจะเยอะกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าน่าจะป๊อปที่สุดนะคะ
ไปดีกว่า
อันนี้ก็เป็นหุ่น Iron Man นะคะเราสามารถมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอย่างนี้นะคะ พูดถึงวิวัฒนาการของ Iron Man นะคะ โซนต่อไปเป็น Black Panther แล้วนะคะ โอ้โห Black Panther นะคะ คิดถึงมาก ๆ เลย Black Panther Wakanda Forever แหมดู อันนี้เป็น Heart Shape Sea Herb นะคะ อืม อันนี้เป็นชุด Black Panther นะคะ ขนาดจริงนะคะ ตัวใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะสูงใหญ่ขนาดนี้นะคะไอเด็กกัปตันอเมริกา ต่อไปเรามาดูชุดของ Captain Marvel กันบ้างนะคะ เท่มากเลย ดู อันนี้ให้มาดูใกล้ๆนะคะ โอ้โห ชุดของ Captain Marvel นะคะ โซนต่อไปนะคะ เลเวลสี่นะคะ โอ้โซเอริกโซ โซเอริก นี่ค้อนของซอนะคะ ว้าว เท่มากเลย โอ้เอริกนี่ชุดของซอครับ ดูเทพเจ้าสายฟ้าเอริกดู อันนี้เป็นหมวกของเทพเจ้าซอนะคะ ชุดแบบ original เลยนะคะ ว้าว อันนี้เป็นของโลกี้นะคะ ที่ตอนนั้นอะภาคอะไรนะอเวนเจอร์ภาคไหนนะ ที่เขาแบบขโมยหินนะแล้วโลกี้ขโมยไปนะคะอันนี้โลกี้นะคะ เอริกไปดึงช้อนสิค้อนนี่ค้อนของเทพเจ้าซอเฮ้ย
一緒にやろう。
อิชาเนียเนาะโยอิโชอือดึงไม่ไหวเอริกดึงดิดึงได้ไหมนี่ค้อนของเทพเจ้าซอนะคะเท่มากโซนต่อไป Ant-Man เอริกตรงพื้นอุ้ยมดกระจาย <laughs> เอริกกลัวนี่ Ant-Man เขามีตรงนี้เห็นปะมด Ant-Man เห็นปะ
ทำไมมอมา
เพราะว่ามันเป็น character ของ Ant-Man ไงเขาใช้มดไง นี่เขาเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ Ant-Man เอริกกลัวเอริกกลัวขยับเขยื้อนได้จริงๆนะเอริกว้า
เดี๋ยว มันก็จะต่อ
すごいไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เจ๊
ว้า
อ่ะ
面白いねอันนี้ Ant-Man นะคะ อันโตมังภาษาญี่ปุ่นอันโตมังอันนี้วาสปุอ่าอันนี้นางเอกใช่ไหมนางเอกส่วนเอริกยังเล่นกับมดอยู่นะคะ
มดสับไปแล้ว
มดไปแล้ว ไอรอนแมนอีกแล้วอ่ะไม่ใช่ไอรอนแมนวอร์มาชินเป็นเพื่อนของไอรอนแมนนะคะ ที่มาช่วยตอนนั้นแอเวนเจอร์นี่ไง ตอน Infinity War เอ้ยไม่ใช่ Infinity War ตอน Civil War อันนี้นะคะ ตัวนี้โผล่มาตอน Civil War ด้วยจำได้ Avengers Civil War นะคะ โซนต่อไปนะคะ Wanda Vision ค่ะ มาดูกัน เอริกนี่ตัวนี้เอริกยังไม่รู้จัก อันนี้ Scarlet Witch นะคะ หรือ Wanda นี่เอง ชุดนี้ของ Wanda นะคะ Scarlet Witch นะคะ นี่เป็นที่มาของ Scarlet Witch นี่เองนะคะ ปล่อยพลังนะคะ อ่า อันนี้ Avenger ภาคแรก ๆ เลยเนาะ ส่วนต่อไปนะคะ นี่ Vision นะคะ โอ้โห ต่อไปมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วย จริงๆไม่ต้องเป็นเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ตรงนี้มีโซนเป็นเกมให้เล่นกันนะคะ เกมต่อสู้นะคะ เกมของ Avenger เอกเล่นเป็นไหมเนี่ยหืมต้องยิงผู้ร้ายสิ ไม่ใช่ไปยิง Avenger ครับ ยิงผู้ร้ายครับ ยิงกับผู้ร้าย เออซูเปอร์ฮีโร่คนต่อไปที่เราจะมาดูกันนะคะ นี่ก็คือฮอกอายนี่เองนะคะ นี่เอริกธนูของฮอกอายเห็นไหมธนูอ๋อหอかっこいいอันนี้เป็นชุดนะคะของฮอกอายแขนกุด เห็นไหมอืมเท่อะภาษาญี่ปุ่นนะคะฮอกอายคือโฮเกยต่อไปเด็กลูกคนนี้ยังไม่ดูเลยเด็ก Black Widow Black Widow นะคะนาตาชาโรมานอฟนะคะ อันนี้ก็เป็นอาวุธของเขานะคะ Black Widow นะคะ ภาษาญี่ปุ่นโอ้ชุดเขาก็เป็นสีดำนะคะ เท่ๆนะคะอ่าก็เป็นวิวัฒนาการของ Black Widow ตั้งแต่ภาคแรกๆเลยนะคะ นาตาชาโรมานอฟนะคะ ตัวต่อไปนะคะ Falcon นะคะ Falcon นะคะ หรือ อุ้ยปีกกลางปีกได้ด้วย Falcon นะคะ หรือภาษาญี่ปุ่นนะ ฟาร์กงนะคะ เผื่อใครจำไม่ได้ลองดูซิเป็นอย่างนี้ ซีนที่เขาโผล่มานะคะ ตอนนี้ก็เป็นชุดของเขานะคะ ของ Falcon มีแค่เสื้ออย่างเดียวนะคะ ที่เอามาโชว์นะคะ ไม่ได้มีกางเกง หรือปีกของจริงมาโชว์ให้นะคะ โซนต่อไปเป็นโซนวายร้ายกันบ้างนะคะ ตัวร้ายนะคะ มาถึงตัวร้ายในตำนานเลยซานอสเอ้ย
色がある。อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้หินไงคะ
色がある。
นี่ stone นะคะที่เอาไว้ใช้เนี่ยในภาค Infinity War เนี่ย
石が色になってるみたいだけど。
โซเนโรนไนโรเนอือหืออันนี้ก็เป็นถุงมือของธานอสนะคะ เห็นไหม อันนี้เป็น Power Stone Soul Stone Reality Stone นะคะ แล้วก็
แหม
Mind Stone Space Stone Time Stone นี่เองนะคะ
แม่เคยเป็นแม่
ลองมือไปทาบดูสิคะ
ทำไมคะ
ดูโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เอามือมาทาบแล้วตรงนี้มีปฏิกิริยาเปลี่ยนไปนะคะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็เป็นตัวร้ายนะคะใน Avenger นะคะ
มาดูนะตรงนี้
今どうなったのเอริก เอริกลองเอามือเป็นทาบดูสิ
わかんないข้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ก็จะมีไฟออกมาตรงนู้นไงคะ
ทำไมไฟออกมา
อ่ะก็ลองดูสิคุณแม่ก็ไม่รู้อ่ะเราลองดู ไปแล้ว โอ้ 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 กลัว โอ้ อันนี้เป็นตัวร้ายในภาคอะไรนะที่มีมนุษย์ต่างดาวบุกอะ จำไม่ได้อันนี้เป็นอาวุธ
แม่นั่นตัดตา
ยังไงดู
แม่หนูนั่น
โอ้โอ้โอ้เหมือนในหนังเลย สั่นไปสั่นมา ถึงตัวร้ายตัวต่อไปนะคะ Dark Elf นะคะ นี่ Dark Elf นี่เองเผื่อใครลืมว่าเป็นตัวไหนนะคะนี่คือซีนที่เขาออกมานะคะ เอริกถามทำไมไม่มีสไปเดอร์แมนนะคะมันเป็น Avenger ภาคก่อนที่สไปเดอร์แมนจะออกมานะคะก็เลยไม่เจอสไปเดอร์แมนเสียดายอ่ะส่วน Doctor Strange เนี่ยมีแต่คาเฟ่นะคะอยู่ข้างนอกด้วยความโชคดีมากนะคะวันนี้เรามาวันธรรมดาคนก็เลยน้อยมากแทบจะไม่มีนะคะดูถ้ามาวันช่วงเสาร์อาทิตย์คนคงจะเยอะนะคะก็เป็นความโชคดีนะถ้าใครจะมาก็เลือกมาวันธรรมดาดีกว่านะคะตรงทางออกนะคะก็มีโปสเตอร์ของเหล่าฮีโร่ Avenger นะคะตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะคะมีตั้งแต่ Thor Avenger Black Widow Captain America Ant-Man Black Panther Iron Man นะคะ นี่เราก็มีของ Doctor Strange ด้วยนะคะแล้วก็ Captain Marvel นี่นะคะร้านอาหารธีม Doctor Strange นะคะอ๋อฮะเอริกちょっと待ってโปรโมท Doctor Strange Multiverse นะคะ Madness
กระปะ
มีหุ่น Doctor Strange อยู่ข้างหน้าเลยนะคะเนี่ยยอดเรามาดูเมนูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ
ないよ、レインボーテトないだけど。
เอริก ดูมี
だったらハンバーガー食べたらどうかな。
มีพาสต้า มีแบบว่า
ハンバーガー。めちゃめちゃ食べやすい。
อยากกินอันนี้เหรอคะ โชว์ด็อกเกอร์ดิโชว์ด็อกเกอร์ ไหนๆก็มาดูนิทรรศการ Adventure แล้วนะคะเราก็ถือโอกาสมาร้านอาหารธีม Doctor Strange เลยเพราะช่วงนี้เขามีหนังเรื่อง Doctor Strange ใช่ไหมแล้วเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยดูหนังโชว์หนังโชว์ตั๋วหนัง Doctor Strange เนี่ยก็จะได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งทีนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะโต๊ะที่เรานั่งนะคะอยู่ริมหน้าต่างเลยนะคะก็จะเห็นวิวโตเกียวทาวเวอร์นะคะสวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ลายโต๊ะเห็นไหม ปลายโต๊ะก็จะเป็น Doctor Strange นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ข้างหน้าเมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ มีหุ่น Doctor Strange อยู่ข้างหน้านะคะ
ミスターポータルサンド失礼いたします。
ว้า
シーフードジェノベーゼ失礼いたします。
อ่า โอ้
テーブル席
อ่ามาแล้วนะคะ จานแรกนะคะของเอริกนี่เห็นไหมมีเป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วตรงนี้เป็นเอ่อ potato ทอดกรอบนะคะ แต่ว่ามีตราสัญลักษณ์ด้วยนะคะ
กินได้
กินได้เลยครับ อีก
อยากกิน
อ่ะกินได้เลยจ่ายいただきます
いただきます。
โด
うん。おいしい。
ไวชิของไม้อันนี้สั่งเป็นพาสต้านะคะ ดูสังเกตอันนี้มีตราวงแหวนนะคะ แล้วก็มีอันนี้รูปตา มีขนตาด้วยตรงนี้ น่ารักจริงๆเลย อันนี้เป็นพาสต้าแบบใส่ซอสเพสโต้นะคะ มีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งด้วย ออกมาน่ารักเชียว creative creative จบแล้วนะคะกับนิทรรศการ Adventure นะคะ อยากบอกว่าฟินแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนมาเวลเนี่ยมีโอกาสแล้วเขาจัดงานนี้อีกนะคะ แนะนำว่าให้ลองมาดูนะคะ ที่นี่ที่รปงงิฮิลส์นะคะคิดว่าในปีต่อๆไปอาจจะมีนิทรรศการอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะそれではまたね
またね。
ว้าวฮายาบุสะかっこいいเอริกไปรอที่ฟูมิคิริแล้วค่ะ เตรียมข้ามถนนค่ะเอาข้ามกลาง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 
โอ้。